เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่าง YP สวัสดีครับเดี๋ยวผมมาชี้เป้ารถสวยราคาถูกให้เลือกซื้อกันอีกแล้วครับคันนี้สภาพดีเดิมโรงงาน บางๆครับสีสันเงาฉ่ำบอดี้ดีไม่มีชนหนัก กับราคาถูกๆ 49,900 บาทนั่นเองรถยังสวยเลยครับ เครื่อง วีเทค ด้วยนะครับขับดีวิ่งดีบอดี้ดีไม่มีชนหนักตะเข็บซ้ายขวาคันหน้าเดิมบาง รอยพับรอยหักยังอยู่ครบภาษี67นะครับภาษีขาดก็ต่อได้ปกติครับต่อที่ไหนต้นไหนก็ได้ แล้วก็มีกระจกหน้าร้าวนะครับเปลี่ยนก็ราวๆ 3-4 พันนะครับบวกลบนิดหน่อย ภายในสมบูรณ์แอร์เย็นฉ่ำกระจกไฟฟ้าใช้ได้ครบทุกบานเบาะไม่ขาดนะครับทั้งข้างหน้าข้างหลัง เบาะหนังไม่ขาด ระบบไฟติดครบเล่มเอกสารชุดโอนครบ 49,900 บาทครับต่อรองได้นิดหน่อยครับพอเป็นค่าน้ำมันกันไปครับ ก็ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยครับมาชี้เป้ารถราคาเบาๆเลือกซื้อกันประจำได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆนะครับฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วย คันนี้อยู่โคราชครับแถวแถววัดภูเขาลาดเบอร์โทรเจ้าของก็อยู่ใต้คลิปเรียบร้อยถ้าหาไม่เจอกดที่ชื่อคลิปหรือกดที่คำว่าเพิ่มเติมใต้คลิปได้เลยนะครับ สามารถติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลย คลิปนี้ก็ต้องขอลาไปก่อนพบกันใหม่คลิปหน้าฝากกดถูกใจไว้ให้ด้วยครับสวัสดีครับ